อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้เราก็ ปลดล็อกกันแล้วนะครับเฟส3เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เมื่อก่อนเคยท่องเที่ยวหรือว่าเคยทำนู่นทำนี่เนี่ย ก็คงเริ่มจะวางแผนไปเที่ยว อาจจะ สั้นบ้างยาวบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาคือไอ้ระหว่างที่เราอยู่บ้านเนี่ย เรามีกิจกรรมหลากหลาย อาจจะทำอาหารร้องเพลงเต้นรำปลูกต้นไม้วาดรูปอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่อันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ สำหรับคนที่เลือกการปลูกต้นไม้ ปัญหาคือ เราอาจจะลืมคิดไปว่าเวลาเราซื้อต้นไม้มาปลูกเนี่ยไอตอนเราถูกล็อกดาวน์เนี่ยบังคับให้อยู่บ้านเนี่ยโอเค ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อมันปลดล็อกแล้วเนี่ย เราจะเริ่มคิดกันละเฮ้ย ฉันอยากไปเที่ยวอ่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์และไอ้ต้นไม้ที่ฉันซื้อมาทำยังไงกับมันดีวะ <laughs> เออเออเอาไปโยนทิ้งเอาไปให้คนอื่นเอาไปฝากเขารดน้ำต้นไม้เพราะว่าไอ้ต้นไม้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องรดน้ำ เรื่อยๆมันไม่สามารถ ปล่อยทิ้งไว้นานๆได้บางคนอาจจะใช้ขวดพลาสติกเนี่ยเจาะรูโอเคอย่างนั้นก็น่าจะได้สัก 2-3 วันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นไม้ชนิดนั้นๆเนี่ยต้องการน้ำมากหรือน้อยแต่สำหรับบางคนเนี่ยที่วางแปลนเนี่ย เที่ยวเนี่ยตั้งแต่2อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย คือความจริง คือ1อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย มันก็เริ่มจะไม่อยู่แล้ว ก็จะเริ่ม มองเรื่องเกี่ยวกับระบบรดน้ำอัตโนมัติในใจมันจะต้องคิดแล้ว แล้วก็เริ่ม search ในเน็ตพอ search ในเน็ตปุ๊บ มันจะเห็นอุปกรณ์เยอะแยะมาก แต่ เราจะซื้อจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า เพิ่งเริ่มปลูกเนี่ยไอ้ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยมันจะอยู่กับเรา ได้กี่เดือนหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้จะลงทุนทำมากๆซื้อตัว timer รดน้ำอัตโนมัติซึ่งถ้าเกิดต้นไม้มันตายหมดเราเลิกเรียนก็จบไปละ เสียเงินเสียทองกันไปโอเค งั้นเราจะมาดูระบบรดน้ำที่ ไม่ต้องสิ้นเปลือง ตัวเงินมากจนเกินไปแล้วก็ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก งั้นเรามาว่ากันที่อุปกรณ์แล้วกันครับ อุปกรณ์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย หาซื้อได้ตามร้าน เกษตรนะครับร้านอุปกรณ์การเกษตรอ่ะ มันก็จะมีพวก ขับรถไปเนี่ยมันจะเห็นมีจอบมีเสียมวางไว้หน้าร้านมี ท่อยางมีสแลมเขียวๆเป็นม้วนๆเลย วางเขาวางเป็น เป็นอะไรดี เหมือนเป็นป้ายอ่ะดูปุ๊บเราก็รู้แล้วว่ามันน่าจะมี แต่สำหรับบางที่เนี่ย ไออุปกรณ์รดน้ำพวกนี้เนี่ย มันก็อาจจะ ไม่มี เพราะว่ามันก็จำเพาะเจาะจงเหมือนกันบางที่อาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายที่สุดครับ ไป Global House หรือไม่ก็ Home Pro ราคาแพงกว่านิดนึง แต่ก็ เดินตากแอร์เย็นๆนะครับ คิดว่าเสียค่าแอร์แล้วกัน แล้วก็ไปดูของอย่างอื่นด้วย แล้วก็ ที่ดีกว่าก็คือพวก Global House หรือ Home Pro เนี่ย มันมักจะมี การแบ่งขาย ร้านเกษตรบางร้านเขาก็ตัดแบ่งขายเหมือนกัน คือ ไม่ต้องยกแพ็ค อันนี้ไอ้พวกนี้ก็มีเหมือนกันเราเลือกดูตามป้ายหรือไม่ก็ถามพนักงานก็ได้ครับ ให้เขาแนะนำแต่ ให้พนักงานแนะนำอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันจะมึนนะครับ เพราะว่าพนักงานมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาขนาดไหน เราต้องจำเพาะเจาะจงเรารู้อุปกรณ์ไปนิดนึง แล้วไปถามเนี่ยมันจะจำเพาะเจาะจงมากขึ้น โอเค เรามาดูอุปกรณ์ดีกว่า อุปกรณ์เนี่ยก็คือท่อ PE ครับ ท่อ PE ท่อ PE พวกนี้เนี่ยคือ ทนแดดนะครับ ใช้วางกลางแจ้งเนี่ย อายุการใช้งานก็ตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป ถึง 10 ปี ก็อยู่ที่ว่าตากแดดมากตากแดดน้อย มีอะไรทับมันบ้างไหม โอเค ท่อ PE ก็มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กๆ นี่ ขนาดเล็กๆเนี่ย สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มาก เช่น ตรงระเบียงคอนโดหรือว่าอะไรเนี่ย เราซื้อมาสัก เนี่ยไอ้ท่ออย่างนี้เนี่ย ท่อ PE สายเล็กเนี่ย ถ้าเกิดเรามีต้นไม้หลายต้นเนี่ย แล้วเราต้องการไปจ่อใส่มันโดยตรงเนี่ย ก็ซื้อมาสัก10 เมตรก็ได้ครับ แล้วก็มันดีกว่าตรงใช้ท่อ PVC ตรงที่ นี่อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ใช้กรรไกรก็ได้ครับ ไอ้ท่อพวกนี้กรรไกรตัดก็ขาดแล้ว โอเค มีอะไรบ้างนะ มีท่อ PE ใหญ่ มีท่อ PE เล็ก มีกรรไกร มีเทปพันสายไฟ หรือไม่ก็เทปใสก็ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวจะตอนทำเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า มันใช้ทำอะไร แล้วก็นี่ หัวรถนี่มันมีประมาณ เนี่ยครับ มันมีอยู่ประมาณไม่กี่แบบนะครับ มันจะคล้ายๆกัน อันนี้หัวน้ำหยด ก็ จ่อไปที่ต้นไหนต้นนั้นเลย แล้วก็อันนี้นี่ เป็นหัวที่ใช้ ปักเข้าไปในท่อ PE ใหญ่ๆเลย หรือว่าจะเสียบตรงท่อ PE เล็กๆก็ได้ มันก็จะคล้ายๆ มีลักษณะเหมือนสปริงเกอร์เล็กๆ อันนี้คือมินิสปริงเกอร์ครับ ง่ายมาก เดี๋ยวจะใช้ให้ดูครับ แล้วก็อันนี้ ตัวเจาะท่อ PE อันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ เราใช้อะไรแหลมๆเนี่ยเจาะก็ได้ อันนี้ ไม่รู้พูดไปหรือยัง อันนี้รายละเอียดก็คืออันนี้มันจะเป็นท่อน้ำหยดที่มัน ปรับได้หมุนปรับได้ให้มันหยดมากหยดน้อยแล้วแต่ความต้องการของต้นไม้ต้นนั้นๆโอเค อันนี้พอท่อ PE เราก็เวลาใช้งานนะครับ เราก็เจาะลงไป เจาะไปปุ๊บ นี่มันจะมีตัวเสียบ แล้วก็ เสียบมันลงไป อันนี้คือ ผมใช้งานมาสักพักนึงแล้ว นานแล้วแหละ จริงๆแล้ว ซื้อมาเป็น10ปีแล้วแหละ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ ก็ พอต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีท่อ PE ยาวมา นี่ ซึ่งไอ้ท่อ PE พวกนี้เนี่ย เราจะมาเสียบกับไอ้หัวแบบนี้ หัวส้มๆนี้ก็ได้ มันจะมีลักษณะคล้ายๆมินิสปริงเกอร์ แต่มันจะไม่หมุน ไอ้มินิสปริงเกอร์เนี่ย น้ำมันจะหมุนแล้วก็สาดออกมา อันนี้เนี่ย มันจะคล้ายๆมินิสปริงเกอร์ ไอ้สีส้มนะ ส่วนใหญ่มันสีจะคล้ายๆกัน สีส้มนี้มันจะ ออกนะน้ำออกด้านเดียว กระจายด้านเดียว ส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ย อันนี้รอบทิศเหมือนมินิสปริงเกอร์เลย เพียงแต่มันไม่หมุน เดี๋ยวจะลองให้ดู โอเค แล้วส่วนไอ้ประเทปเนี่ยเอามาทำอะไรก็ ใช้เทปใส่ก็ได้นะครับ สำหรับบางคนที่มองว่าไอ้เทปพันสายไฟอาจจะไม่ได้ใช้อีก ก็ใช้เทปใส่ก็ได้ เวลาเราเจาะแล้วมันพลาดเนี่ย เราเอาเทปพวกนี้พันปิดได้ เพราะว่าน้ำเนี่ยเราไม่ได้ใช้แรงดันสูง เราใช้น้ำ เอาง่ายๆครับ ต่อกับก๊อกเลย ก็จะมีสายยางครับ ก็ ไอ้ตรงหัวก๊อกกับสายยางเนี่ยต้องไปหาตัวจอยมาต่อนะครับ ไอ้พวกร้านโฮมโปรมันก็มีเหมือนกันเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ มันจะมี อันนี้ ถอดไม่ออก ก็คล้ายๆแบบนี้ครับ เขาเรียกตัวถอดเร็ว เป็นจอยตัวถอดเร็ว ก็ มันจะมีตัวคล้ายๆเป็นตัวผู้แบบนี้แหละ เสียบกับตัวก๊อก สำหรับก๊อกที่มันไม่มีเกลียวสำหรับเสียบ ไอ้ท่อยางเนี่ยสำหรับก๊อกทั่วไปครับ ก็เสียบเข้าไป แล้วก็ ขันล็อกมันก็จะเป็นหัวอย่างนี้ แล้วก็เอาไอ้ท่อยางเนี่ยเสียบ อันนี้ใส่ตูดกับท่อยาง ก็เสียบเข้าไป จึ๊ก ใช้ได้ละง่ายๆ แล้วก็ไอ้สายยางเนี่ยเราก็ เวลาเรากลับมาบ้านแล้วเราก็เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ โอเค แล้วก็อันนี้อีก อันนี้ ก็ ง่ายๆครับ เป็นตัวต่อครับ เอาไว้สำหรับต่อสายยางกับต่อครับท่อ PE เพราะว่าไอ้สายยางเนี้ยเราซื้อมาปุ๊บเนี่ย เผื่อเราเอาไปใช้อย่างอื่น เราคงไม่วางระบบเดินท่อ PE เต็มบ้านนะครับ เราก็ใช้สายยางรดน้ำทั่วไปเนี่ยครับ ต่อแล้วก็ท่อ PE เนี่ยเอาสัก ถ้าเกิดแถวแถวระเบียงก็ท่อใหญ่ๆเนี่ย เต็มที่อะซื้อมาสัก3เมตรก็ได้ โอเค3เมตรก็พอละ โอเค แล้วมาดูปลาย อันนี้ปลายนะ ผมใช้วิธี พับท่อ แล้วก็เอา เทปพันสายไฟเนี่ยพันเอา โอเค จริงๆแล้วมันมีตัวอุดด้วยนะ แต่ก็ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มอีก เปลืองตังค์ เราก็ไม่เอา จริงๆแล้วไอ้ระบบนี้เนี่ย ไอ้น้ำหยดเนี่ย ถ้าเกิดเรามีแต่แบบต้นไม้ที่ต้องการน้ำหยดเนี่ย ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ ใช้วิธีเปิดก๊อกแบบลินๆเอา ให้มันหยด ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ในท่อที่มีน้ำ โอเค ท่อที่มีน้ำอยู่นี่ เราก็ใช้เวลาหลีเอา แต่ผมก็แนะนำให้ซื้อดีกว่าครับ เนี่ย เพราะว่าปรับอย่างนี้มันปรับยาก แต่ถ้าเกิดนี่เราใช้ไอตัวน้ำหยดนี่ง่ายๆเลย คือเราก็เปิดน้ำเต็มที่ เปิดน้ำเต็มที่ปุ๊บมันน่าจะได้สักน้ำประปาบ้านมันน่าแรงดันประมาณ 2-3 บาร์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นระบบน้ำหยดเนี่ยก็หยดได้เป็นร้อยต้นเลยครับ แต่มันจะเปลืองไอ้สาย PE ตัวเล็กเนี่ยคือก็1สายก็ จ่อไปที่1ต้น โอเค มาดูกัน อันนี้ปรับได้นะ อันนี้ปิด จริงๆแล้วใช้ไอ้วาล์วออกซิเจน สายออกซิเจน ของ เลี้ยงปลาก็ได้ครับ เพียงแต่ อันนั้นน่าจะถูกกว่าอีกมั้ง ไม่ใช่สิ ราคาหน้าไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่อันนี้ความคงทนมันมากกว่า วางตากแดดตากฝนได้เนี่ย ก็หยดไป หยดมาก นี่ หยดมากนี่แทบน้ำพุ่งเลย โอเค อันนี้ของน้ำหยดนะ ไอตัวเจาะก็ไม่ต้องดูแล้ว นี่ไอตัวสีส้มที่มันออกด้านเดียวเหมือนมินิสปริงเกอร์ เห็นไหมครับ ออกด้านเดียว อันนี้เปิดน้ำแรงๆ นี่ ถ้าเกิดใช้ตัวพวกนี้เนี่ย เต็มที่เนี่ยมันจะประมาณ 20 ต้น น้ำมันจะเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราปล่อยพร้อมๆกันเนี่ย อันนี้แบบมินิสปริงเกอร์คือรอบทิศทาง ไม่หมุน เห็นไหม ออกสองด้าน ส่วนอันนี้ นะ นะเปียกนิดนึง แต่มาดูกันดีกว่า โอ้โอ้โอ้ สายหลุดสายหลุดสายหลุด อือหือนี่เห็นไหมครับ มันจะหมุนอย่างเงี้ย เห็นไหม โอเค ก็รู้สึกว่าก็น่าจะครบแล้วนะ เวลาเราปรับแรงดันเนี่ย เรา ปรับที่ก๊อกเลย มันเหมาะสำหรับ รดน้ำตลอดเวลา เราก็คือใช้ระบบน้ำหยดดีกว่า ก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อตัว timer ตัว timer มันก็มีตั้งแต่ 700-800 ไปถึงพันกว่า มันก็แล้วแต่ฟังก์ชันความคงทนแล้วก็หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้น ใช้ระบบนี้แล้วก็ในอนาคตอยากอัปเกรดหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ค่อยมาต่อเพิ่ม มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นก็ค่อยมาต่อเพิ่ม อาจจะอยากปลูกผักสวนครัวก็ได้ ก็ไม่ต้องรดน้ำแล้ว ก็ใช้ระบบพวกนี้ ไปด้วย โอเคครับ ผมว่ามันก็น่าจะครบแล้วแหละ นะ ต่อสายยาง ผมพูดน่าจะครบแล้วเนาะ ต่อสายยางกับท่อ PE ก็ใช้ไอตัวเขียวๆเนี่ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ก็เสียบมันสองด้าน เสียบแน่นๆ แล้วก็ เปิดน้ำให้มันพอดี มันก็จะไม่หลุด หรือว่าจะซื้อไอ้เข็มขัด รัด แบบนี้ก็ได้ มารัดอีกทีกันเหนียว ก็เพิ่มเงินอีกไม่กี่บาท อุปกรณ์ โอเคครับ ครบแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ ไปเที่ยวสมใจปรารถนาสำหรับคนที่วางแผนเที่ยวนานมากๆเนี่ย โอ้ ขาเที่ยวก็ต้องเที่ยวเนาะ โอเค ก็ขอลากันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ